สวัสดีครับวันนี้คนรูปหล่อคอเอียงเสียงลูกทุ่งดาวรุ่งผลเกิดพาทุกท่านมา เที่ยวปราสาทบ้านพลวง ซึ่งเป็นหนึ่งใน ปราสาทสำคัญ ของ จังหวัดสุรินทร์ บ้านผมนะครับ ผมก็ อายุเกิน 60 ปีแล้วไม่ต้องเสีย ค่าเข้าชมนะครับ เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่เขาบอก เสียค่าเข้าชม 10 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการ บำรุงนะครับ เก็บเงินไปเพื่อไว้กับบำรุง ดูแลรักษาสถานที่โบราณไว้ให้กับลูกหลาน ได้ดูได้ชมนะครับ ก็เลยต้องกราบขออนุญาตตายายนากระเดล ขอถ่ายเป็นคลิป ไปฝาก ลูกหลานที่อยู่ไกลๆ ที่ ยังไม่ได้รู้จักหรือยังไม่ได้เห็น ปราสาทบ้านพลวงนะครับ ก็จะขึ้น ไปถ่ายให้ชมนะครับ ปราสาทบ้านพลวง ทับหลังจะสวยมากนะครับทับหลัง จะถ่ายให้เห็นนะครับ ทับหลังสวยเหลือเกิน เนี่ยครับความเป็นโบราณ ความเก่งของคนโบราณ ก็จะสร้าง สิ่งเหล่านี้ ไว้ให้ลูกหลาน ได้ชม ได้เห็น นะครับว่าการนำ ก้อนหิน มาเรียงมาร้อย ให้เป็นสถานที่สำคัญ ให้กับลูกหลานเนี่ยมัน ถ้าเรามองว่าในยุคโบราณ เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ได้ เป็นเหมือนปัจจุบัน แต่คนโบราณ ก็สามารถ นำเอาก้อนหินต่างๆมาร้อยเรียงนะครับ เป็น ปราสาทหินให้ชมนะครับ นี่ครับผมจะซูมให้เห็นว่าเนี่ย ทับหลังสวยมากนะครับชัดเจนมากและสวยมาก ถือว่าเป็นฝีมือของคนในยุคสมัยนั้นนะครับ แล้วการอาจจะเป็นการซ่อมบำรุงแต่ว่าก็ถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่สวยเหลือเกินนะครับก็สวย เนี่ยนะครับการเอาหินมาสลักเป็นอย่างนี้ ต้องฝีมือจริงๆนะครับต้องเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆแต่ก็น่าเสียดาย ด้านนี้ก็อาจจะถูกเซาะถูกแซะออกไปบ้างแต่ก็ยังสวย ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม ด้านนี้ น่าจะเป็นประตูหลอกนะครับประตูหลอก เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็สวยนะครับก็สวย ในทางโบราณคดีแต่ว่าเสียดาย มีการทำลายบางส่วนออกไป นะครับ ประตูน่าจะเป็นแต่ผมชอบตรงทับหลังสวยมากนะครับทับหลัง สวยเหลือเกิน ก็ เนี่ยแต่ตรงนี้น่าจะเป็นการซ่อมบำรุง นะการซ่อมบำรุงเพื่อให้ ความคงทน ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง อำเภอปราสาทนะครับ เป็นปราสาทที่ยังมีความงดงาม โดยเฉพาะทับหลัง แกะสลักได้สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆ แล้วก็ร่มรื่น ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวมากเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่ผมชอบอีกอันหนึ่งคือต้นไม้นะครับต้นน่าจะเป็นต้นยาง รู้สึกจะใหญ่น่าจะ ต้นน่าจะอายุหลายร้อยปี มีอยู่ หลายต้นต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับก็ใหญ่ แล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยนะครับ อยู่ในชุมชน มีการ บริหารจัดการจากภาครัฐอยู่พอสมควรน่าจะมีการฉลองอยู่ ในทุกปีนะครับแต่ว่า ช่วงเดือนไหนต้องไปติดตามเนี่ยต้นไม้ต้นนี้สวย สวยจริงๆ ใหญ่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ตอนท้ายคลิปเนี่ย จะเดินไปจบคลิปด้วยด้านหน้านะครับ เผื่อสำหรับลูกหลานที่อยู่ไกลๆที่อยากจะ เห็นชัดๆแล้วก็ วางแผนกลับมา หรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาชมก็ปราสาท บ้านพลวง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ สวยเหลือเกินนะครับ